ลาคำแพงให้เอื้อยเบิ่งแยงได้บ่ล่ะพ่อเอื้อยมีวาสนาได้สูนคิงลาพอมีแฮงกะจังว่าแม่นลอคักหลายแม่นลูกผู้ใดคือเป็นตาฮักตาแพง มาเฮ็ดใจเอื้อยมีแฮงบักลาคำแพง ไม่สูนคิงแน่ มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ค่าเทอมพอใส่บ่นอคำแพง คันเงินบ่มีใส่บ่ก็ได้เอื้อยสิไปหาแม่นสิละขายงัวขายนามาให้บักลาคนไข้ แม่นละอยากได้อีหยังสิเมื่อกะตั้งละเอื้อยพร้อมอ่อนไหว ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป ลาคำแพงให้เอื้อยเบิ่งแยงได้บ่ล่ะพ่อเอื้อยมีวาสนาได้สูนคิงลาพอมีแฮง กะจังว่าแม่นลอคักหลายแม่นลูกผู้ใดคือเป็นตาฮักตาแพง มาเฮ็ดใจเอื้อยมีแฮงบักลาคำแพง ไม่สูนคิงแน่ มือถือบักลามีไป มอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่ค่าเทอมพอใส่บ่นอคำแพง คันเงินบ่มีใส่บ่ก็ได้เอื้อยสิไปหาแม่นสิละขายงัวขายนามาให้บักลาคนไข้ แม่นละอยากได้อีหยังสิมากะตั้งละเอื้อยพร้อมอ่อนไหว ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ คันเงินบ่มีใส่บ่ก็ได้เอื้อยสิไปหา แม่นสิละขายหัวขายนามาให้บักลาคนไข้ แม่นละอยากได้อีหยังสิเมื่อกะตั้งละเอื้อยพร้อมอ่อนไหว ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป ขอแค่บักลาพอใจ อีเท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป
3 จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ถูกแปลกแยก เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความยากจน ประสบกับการก่อความไม่สงบโดยกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอย่างยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมาลายูที่มีวัฒนธรรมตามอัตลักษณ์ของตน และมีศาสนาอิสลามเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหากแต่ผู้คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเราท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในภาคอื่นๆของประเทศไทย พวกเขามีความรักและความใส่ใจต่อครอบครัว ศาสนา วัฒนธรรมอันดีงาม ต้องการดำรงชีวิตด้วยความภาคภูมิใจและความสันติสุขเฉกเช่นเดียวกัน
นูริต้า มานิ อายุ 23 ปี บอกว่าอาชีพในฝันของเธอคือการเป็นมัคคุเทศก์
โมฮัมหมัดอายุ 35 ปี เปิดเพลงฟังจากสมาร์ทโฟนขณะเดินไปตลาดเช้าใกล้บ้าน
เมาะบูงอมะมิง อายุ 86 ปี เล่าว่าเธอมีความสุขกับการเคี้ยวหมากทุกเช้า
ชาริฟ ซอบานาลี อายุ 27 ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กล่าวว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากกว่าความรุนแรง3 จังหวัดชายแดนใต้ยังมีความสวยงามทางวัฒนธรรมทั้งพี่น้องไทยมุสลิม พี่น้องไทยพุทธ และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกคนยังคงต้องการดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ด้วยรักและห่วงใยจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์
ภัยแล้งคือภัยที่เกิดจากฝนตกน้อยหรือไม่ตกตามฤดูกาล สาเหตุส่วนใหญ่นั้นมาจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและฝีมือของมนุษย์ หากมีภัยแล้งเกิดขึ้นให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ติดตามข่าวสารเรื่องภัยพิบัติอยู่เสมอ 2. ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำร่วมด้วย 3. ขุดบ่อหรือสระหรือติดตั้งถังเก็บน้ำเพื่อสำรองไว้ใช้ 4. ควรมีเบอร์โทรฉุกเฉินเมื่อขาดน้ำในการอุปโภคบริโภค รับมือภัยแล้งใครๆก็ทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับชาวดีไอคอกแคก พวกเราจะรวยไปด้วยกัน
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างคะบอส
เพียงคุณเปิดบิลกับเรา เริ่มต้นคนละ 2,500 เท่านั้น ไม่ต้องสต็อกของ แค่ชวนเพื่อนมาร่วมทีม แค่นี้ก็รวยกันหมดแล้ว เย้
ไม่ต้องสต็อกของเพราะไม่มีของ ส่วนคนที่รวยก็บรรดาบอร์ดไงล่ะ อย่าเชื่อ เพราะคิดว่าคนพูดเป็นคนมีชื่อเสียง หรือเพราะใครๆก็ทำกัน เพราะคุณอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรืออาจตกเป็นผู้ต้องหาเสียเอง การจ่ายผลตอบแทนต้องมาจากการขายสินค้าหรือบริการ ไม่ใช่การระดมทุน หรือใช้เงินซื้อตำแหน่ง
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยความห่วงใยจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์
อโรคยาปรมาลาภาความว่ามีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สิ่งสำคัญในการดูแลใส่ใจสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้สูงอายุ หมั่นตรวจสุขภาพเพื่อประคับประคองและก็เฝ้าระวังลดโอกาสการเกิดโรคแทรกซ้อน หากเห็นโรคได้เร็วก็รักษาได้ง่ายขึ้น อย่าลืม ผู้สูงอายุหมั่นตรวจสุขภาพกันเด้อจ้า
กลับเข้ามาอีกหนึ่งช่วงนะคะในรายการสนุกกับข่าวชาว AM ค่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับช่วงชายแดนใต้นะคะจะพาคุณผู้ฟังทุกคนทุกท่านเลยค่ะไปทำความรู้จักประเพณีวัฒนธรรมนะคะสำหรับชาวใต้ที่มาอยู่ในภาคอีสานของเราอ้าวมีด้วยเหรอมีสิคะเนี่ยวันนี้จะพามาเล่าให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันนะคะว่าวิถีชีวิตคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานวันนี้จะพาทุกท่านไปกันที่ทางจังหวัดเลยค่ะเพราะว่า มีชาว ใต้นะคะหลากหลายคนเลยค่ะที่มาอยู่ปักหลักอยู่ที่ทางจังหวัดเลยนะคะยกตัวอย่างจังหวัดเลยแค่จังหวัดเดียวนะเพราะว่าเราได้ข้อมูลนี้แล้วก็อยากจะนำมาให้คุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันว่าทุกพื้นที่พื้นถิ่นนะคะจะมีการใช้ชีวิตแบบ เป็นวิถีชีวิตของตัวเองนะคะในพื้นที่ใดๆก็ช่างแต่ก็ยังรักษาอัตลักษณ์นั้นๆในพื้นที่นั้นๆเป็นของตัวเองได้อยู่นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็มีชาวใต้จำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานค่ะพวกเขาเหล่านี้ก็มีการปรับตัวมีวิถีชีวิตที่ผสมกลมกลืนกับคนในพื้นที่ได้อย่างลงตัวค่ะ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมวัฒนธรรมประเพณีและอาชีพที่สืบทอดมานะคะตั้งแต่อยู่ภาคใต้จนตอนนี้มาอยู่ภาคอีสานนะคะก็อย่างเช่นเกษตรกรนะภาคใต้ปลูกปาล์มทำยางพาราทำสวนสตอมาอยู่ที่ภาคอีสานก็ยังทำอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนก็ประกอบอาชีพขายข้าวแกงในพื้นที่นั้นด้วยนะคะเป็นข้าวแกงปักใต้นะคะซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายทั้งเป็นคนใต้โดยปัจจุบันหรือเป็นคนอีสานแล้วก็มาลองชิมอาหารใต้ดูซิอย่างนี้นะคะคนในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็คนอีสานในพื้นที่นั้นๆนะก็ไปลองไปชิมกันแหละนอกจากนี้เมื่อถึงเวลาของบุญประเพณีสำคัญที่สืบทอดปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานเช่นประเพณีบุญสารทเดือน10ชาวใต้ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยในทางจังหวัดเลยเนี่ย ก็มีการร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงามนี้ซึ่งวิถีชีวิตต่างๆของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อาศัยอยู่ในภาคอีสานเหล่านี้ค่ะล้วนแต่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของพี่น้องชาวใต้ที่มาอาศัยในพื้นที่ภาคอีสานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สารทเดือน10ใช่ไหมที่บ้านเราอ่ะขอนแก่นก็มีนะคะเอาใบตองมาแล้วก็มาห่อของกินใส่ใบตองเยอะๆเยอะๆอะไรที่มันอร่อยที่สุดว่าเลิศที่สุดของทางอีสานนะคะอย่างคุณยายน้องอ้อมเนี่ยก็ใส่แจ่วบอง ใส่กล้วย ใส่ข้าวกี ใส่อะไรอีกล่ะปลาอย่างเงี้ยนะคะชาวใต้ที่มาเห็นก็รู้สึกอาจจะแปลกๆนะคะแต่อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มปรับตัวนะก็กลายเป็นหนึ่งประเพณีในพื้นที่นั้นและชาวใต้นั้นก็ร่วมกันทำร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามแบบนี้ ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานนะคะเรามีข้อมูล จากทาง NBT TV อีสานนะคะที่ลงพื้นที่ไปดูข้าวแกงปักใต้ว่าคนใต้ว่าอร่อยแล้วคนอีสานอร่อยหรือเปล่านั่นเองนะเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
แกงไตปลารสชาติจัดจ้านในร้านใบเหลียงแกงใต้ ร้านอาหารปักใต้ในตัวเมืองเลย ได้รับความนิยมจากชาวจังหวัดเลยเข้ามารับประทานไม่ขาดสาย เจ้าของร้านจัดด้วยการแสดงรำมโนรา วัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวใต้ให้ชมด้วย
ไม่แตกต่างเท่าไหร่เพราะว่าคนจังหวัดเลยคนใต้เนี่ยมาอยู่จังหวัดเลยเยอะ มีสวนยางมีสวนเงาะมีสวนทุเรียน อาชีพคล้ายๆกับที่ใต้เลยค่ะ ก็เลยไม่แตกต่างเท่าไหร่ นะ
ผู้คนเมืองเลยเป็นยังไงบ้าง
ผู้คนเมืองเลยน่ารักค่ะอบอุ่นค่ะ
ครับผม ชื่อสัมพันธ์ทองย้อย มาอยู่เมืองเลยโดนแล้วครับ50 กว่าปีแล้ว ว้าวไทยเลยก็ได้แล้ว มีลูกมีเต้ามีแฟนก็เป็นคนไทยเลย และเอาก็เว้า ภาษาท้องถิ่นได้เบิดสุอันแล้วแหละนะเรื่องกินเรื่องอยู่อีนับเป็นเงินเป็นทอง33 บาท34 บาทไปสี่ข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ เอินได้เว้าได้เบิดสุอันแล้วครับ
ชาวปักใต้จากหลากหลายจังหวัดเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดเลยมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันกระจายอยู่ตามพื้นที่อำเภอต่างๆ รวมกว่า 500 คน มีการรวมกลุ่มตั้งชมรมเพื่อจัดกิจกรรมร่วมกัน คอยดูแลช่วยเหลือทั้งพี่น้องชาวใต้ที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ และช่วยเหลือชาวจังหวัดเลยทำให้ได้รับมิตรไมตรีอันดีจากชาวบ้านในพื้นที่
บ้านเราคือไม่ได้คิดแยกว่า อันนี้คือปากใต้ อันนี้คือทางอีสาน นะครับ คือมัน รักประเทศนะรักประเทศมันเหมือนกันหมดเลย แต่มันดีใจตรงนี้ว่าภาษาที่พูดเนี่ยบางทีว่ามันเคยชิน <laughs> มาพูดกลางก็ออกที่ก็บอกว่าภาษาทองแดงอ่ะจริงไหมแล้วก็เนี้ยพอเรามาพูดพอได้มาเจอกับคนใต้ด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยไอ้ความที่มันเป็นคนใต้เป็นชาตินิยมเดิมเนี่ยมันมีอยู่ในสายเลือด ใช่ไหมแต่ถามว่ารักชาติไหมรักทุกพื้นที่แหละ นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดเลยเนี่ยคนเลยน่ารักมาก
เมื่อมาอยู่ที่ในอีสานเราเนี่ยเขาเหมือนเดิมนะคะ คือได้มาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะมีปัญหาทุกข์สุขหรืออะไร เขาจะกลมกลืนไปกับคนทางภาคอีสานเรา มีบุญโฮม มีงานบุญงานอีสานงานอะไรเขาก็จะร่วมมือ และสำหรับในกลุ่มของเขาเองนั้น ถ้ามีปัญหาในกลุ่ม เพื่อนบ้านนี้ทุกข์บ้านนี้สุข บ้านนี้มีกิจกรรมอะไร เขาก็จะเรียกรวมตัวกันไปช่วยกิจกรรมนั้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาสำหรับคนใต้ที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่
นิคมอุกุตานนท์ชาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ต้นน้อยนั้นได้ไหมล่ะ ที่ต้นน้อยตรงนั้น เปิดได้แล้ว
เดินทางมาอาศัยอยู่จังหวัดเลยมานานกว่า 30 ปี หลังเกษียณอายุราชการได้ยึดอาชีพปลูกยางพาราที่เคยทำมาตั้งแต่ยังเด็กนำมาปลูกในพื้นที่นานกว่า 20ปี
กรีดไม่ได้ ใช่ เขา สวน
วันนี้ต้นยางกว่า
มันมีทุกอย่างกันมา
1,500 ต้นบนพื้นที่ 50 ไร่ให้ผลผลิตสร้างรายได้และยังสร้างอาชีพให้กับชาวจังหวัดเลยด้วย
ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 3 พฤษภา ก็ถ้าพวกกรีดยางก็เอาความรู้ทางนู้นมา แต่เดี๋ยวนี้ส่วนที่กรีดยางส่วนใหญ่เป็นคนอีสานนะ แต่เจ้าของเป็นคนใต้ เพราะคนที่รับจ้างไปกรีดมันจะมีภาคตะวันออก ภาคอีสาน มีภาคใต้แต่เป็นคนอีสานเยอะ คนแถว ร้อยเอ็ดสกลนครแถวเนี้ยจะไปเยอะ แต่ของผมนี่คนกรีดยางบ้านก็อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกันนี่ เขาก็เลย
ก็เราใช้คนในพื้นที่มาช่วยเรา
ใช่แล้วก็พื้นที่ และครอบครัวก็ทั้งเกิดทั้งครอบครัวมันก็เลยสนิท สนมกันก็เหมือนญาตินะเขาทำกันแบ่งครึ่งกันบอกให้ ทั้งหมดค่าใช้จ่ายก็คนละครึ่ง อะไรก็ครึ่งตังค์มันมีมึงบอกกู ตังค์ก็เวลาเขานาแล้งก็หยุด4 เดือนนะบางทีก็จะเป็นเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ เอาไปทีละ 2,000 3,000 แล้วกรีดยางแล้วก็เอามาใช้คืน
ชาวปากใต้ที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยยังเชื่อว่าการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมที่มาอาศัยอยู่รวมกันในบริเวณหนึ่งซึ่งมีความสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมมีการพูดจาทักทายการทำงานร่วมกันการซื้อขายและมีความเอื้ออาทรต่อกันด้วยการเป็นอยู่แบบสันติสุขเป็นวิถีชีวิตที่สวยงามขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีให้ชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงประวัติอันยาวนานของรากเหง้าของแผ่นดินเกิด ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT 11 TV อีสานรายงานจากจังหวัดเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะเป็นไงอาหารปักษ์ใต้นี่น่าอร่อยเนาะ ผัดสตอเอยผัดใบเหลียงเอยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะน้องออมเคยไปกินเรามีอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากทางรัฐบาลของเรากันบ้างดีกว่านะค่ะทางนี้เลยค่ะท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องการเพิ่มชุดคุ้มครองพื้นที่ชายแดนใต้ เพิ่มยังไงเอ่ยนี่เพราะว่าท่านภูมิธรรมนะคะสั่งปรับกำลังเพิ่มชุดคุ้มครองชาวพุทธกลุ่มเปราะบางชายแดนใต้ลั่นประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวไม่แบ่งแยกเป็นรัฐอิสระไม่ได้นั่นเองนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุได้หารือ กับทางผู้ใหญ่ของผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาค 4 และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะคะออกมาหารือกันอย่างใกล้ชิดสั่งปรับกำลังจัดชุดคุ้มครองความปลอดภัยเพื่อให้ดูแลชาวไทยพุทธและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะคะก็จะปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันแล้วก็จัดการอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและได้รับมอบหมายให้ ก็ ท่านภูมิธรรมนะคะก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ไปให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนนะคะจึงขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่างไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะส่วนการพูดคุยสันติสุขกับตัวแทนกลุ่ม BRN หลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นายภูมิธรรมก็ยอมรับว่าการพูดคุยกับตัวแทนเดิมน่ะเริ่มทำให้รัฐบาลมีความไม่มั่นใจเพราะไม่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้แต่อาจจะมีการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นเวทีใดก็ช่างนะคะรัฐบาลก็ยินดีเพราะต้องการให้เกิดความสงบอย่างแท้จริงแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยของเราด้วยนะบนหลักการประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวข้อเสนอแบ่งแยก เป็นรัฐอิสระน่ะหรือ รัฐพาตาน่ะมันไม่สามารถทำได้นะคะซึ่งท่านภูมิธรรมนะคะก็ออกมาให้ข้อมูลเน้นย้ำชัดเจนแล้วนะ ว่ารัฐบาลทำทุกอย่างแล้วก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะคะและย้ำแบบขีดเส้นใต้สีแดงๆหลายๆเส้นเลยนะคะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกเป็นรัฐอิสระไม่ได้นั่นเองค่ะก็อยากจะให้คนไทยในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็มีความมั่นใจอุ่นใจได้เลยว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการในทุกๆมิตินะคะอยากจะให้ทางภาคใต้นะคะในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เกิดความสงบสุขและมีความสามัคคีนะคะจะมีการลงไปพูดคุยแบบเนี้ยนะคะเรื่อยๆและอาจจะมีการแบ่งกลุ่มออกไปคุยกับกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะทั้งตัวแทนของกลุ่ม BRN หรือกลุ่มอื่นๆท่านก็จะส่งตัวแทนไปพูดคุยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางภาครัฐบาลที่ออกมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันในช่วงนี้นะคะยังไงเราก็เห็นแหละว่าวิถีชีวิตของชาวภาคใต้อะถ้าดูลักษณะทางภูมิศาสตร์ของภาคใต้ซึ่งมีลักษณะเป็นแหลมแล้วก็มีกระดูกสันหลังเป็นเทือกเขามีเขาด้วยนะ เขาบรรทัดที่ทอดยาวจาก ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงกระทั่งตอนล่างสุดนะคะผ่านพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าเทือกเขา นั้นแหละที่แตกต่างกันนะคะมันหลายเทือกเขาแม่น้องออมไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็อย่างเช่นอะไรบ้างนะ เทือกเขาสันกาลาคีรีเรียกเทือกเขาบรรทัดนั่นแหละแล้วก็ แต่ละลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่มีพื้นที่ตรงนั้นปรากฏนะคะฉะนั้นลักษณะที่มี ทางด้านตะวันออกก็เป็นทะเลทางด้านตะวันตกก็เป็นทะเลแล้วก็มีพื้นที่ราบแน่นอนแล้วก็มีพื้นที่ราบเชิงเขาแบบที่เราเห็นกันเนี่ยแล้วก็ยังมีพื้นที่ราบชายทะเลนะคะเวลาพูดถึงคำว่าวิถีชีวิตของชาวใต้เนี่ยจึงหนีไม่พ้นที่จะเชื่อมโยงให้เห็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ของภาคใต้ถ้าจะพูดให้เห็นถึงเรื่องการพัฒนาการเรื่องวิถีชีวิตที่อยู่ริมน้ำนี่อาจจะพูดถึงวิถีชีวิตของชาวประมงแล้วก็ ที่ราบชายฝั่งอย่างที่เราแบบจะจินตนาการได้เลยเนาะถ้าคิดถึงภาคใต้คิดถึงอะไรคิดถึงทะเลนะที่ราบชายฝั่งเมื่อพูดถึงวิถีชีวิตชาวประมงแน่นอนต้องเกี่ยวพันกับระบบ มรสุมอาจจะมีคลื่นทะเลสูงๆมีลมมีฝนนี่อย่างนี้นะก็คือมรสุมตะวันออกมรสุมตะวันตกฉะนั้นค่ะ ชีวิตของชาวบ้านหรือที่เรียกกันว่าการผลิตองค์ความรู้หรือภูมิปัญญาเพื่อไปสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์หรือภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันค่ะนะเราจะเห็นได้ว่านะคะหลายๆพื้นที่นะคะของวิถีชีวิตชาวประมงฝั่งอ่าวไทยหรือชาวใต้นะประมงภาคใต้เนี่ยลักษณะ รูปเรือก็อาจจะแตกต่างกันเพราะว่ามันมีคลื่นที่ต่างกันมันมีการดำรงชีวิตการรับมือกับ ธรรมชาติน่ะแตกต่างกันนะคะก็เลยมีภูมิปัญญาที่ออกแบบเรือน่ะแตกต่างกันนั่นเองนะคะซึ่ง เราจะเห็นก็จะมีเรือในฝั่งอ่าวไทยก็ผลิตเรือกอเนี่ยเรือกอและเรือกอและเฉยๆค่ะลักษณะเรือกอและก็จะมีตัวเรือค่อนข้างที่จะอ้วนๆแต่หัวเรือก็จะมีลักษณะคือคมๆนะคะเพื่อที่จะตัดคลื่นให้เร็วนั่นเองนะแล้วก็ส่วนท้ายก็จะสั้นลงนะคะอันนี้ก็จะช่วย ให้ซ่อนให้เห็นถึงความถี่ของคลื่นที่จะต้องผลิตเรือที่จะใช้ประโยชน์ในฝั่งอ่าวไทยรวมถึงเครื่องมือทางการประมงก็แตกต่างกันด้วยนะไม่ใช่แค่เรือลักษณะของพันธุ์ปลาในอ่าวไทยต่างๆจากพันธุ์ปลาในฝั่งอันดามันก็จะทำให้เครื่องมือในการจับปลาแตกต่างกันด้วยนะคะเรื่องภูมิปัญญาการใช้ประโยชน์ของเครื่องมือชาวประมงก็สามารถแบ่งลักษณะ ตาของอวนขนาดของอวนนั่นน่ะแตกต่างกันไปนะคะที่จะใช้ในการหาปลานั่นแหละค่ะนี่ก็เป็น คุณลักษณะนะคะไม่ว่าจะเป็น วิถีชีวิตพร้อมทั้งการหัดใช้อุปกรณ์ทำมาหากินหรือแม้กระทั่ง ปลาที่จะใช้จับนะก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่คนไทยของเรานะคะชาวใต้ทั้งหลายนะคะก็ยังมีความ ภูมิปัญญา ยังมีความฉลาดมากๆหลักแหลมมากๆในการเอาตัวรอดนะคะในการทำมาหากินนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นเรื่องในชั่วโมงของรายการนะคะในช่วงของชายแดนใต้ค่ะที่เราออกมาพูดถึงอัตลักษณ์นะคะวิถีชีวิตคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาอาศัยอยู่ในภาคอีสานและเราก็ออกไปทางภาครัฐบาลด้วยนะว่ามีการดำเนินการในเรื่องของชายแดนใต้ไปถึงไหนแล้วนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะเวลาหมดเวลาแล้วเรามาพบกันใหม่ในรายการสนุกกับข่าวชาว AM ในวัน พุธหน้านะคะวันนี้ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกานะคะวันนี้ดิฉันกาญจนาประเสริฐขอลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเป็นสาวนครนครศรีธรรมราช ลูกหลานของเมืองนักปราชญ์มีพระธาตุคู่เมืองนคร นครมีของด มากมายชวนพี่ชายมาเที่ยวดูก่อน น้องจะพาไปสัญจรว่าเมืองนครมีของดีไรมั่ง ขนมรวยชายหาดน้ำตกหินลาดพระธาตุปะการัง สีชนเมืองโบราณทำพิสดารวัดเจดีย์ดัง มากราบขอพรในไข่ มากราบขอพรในไข่ให้ร่ำรวยกลับไปแล้วมั่งมีปังปัง ชาอวดเมืองต้นน้ำดอกจูดงามมองแล้วสดใส จัดงานดอกจูดทุกปีเป็นประเพณีของชาอวดไป ถ้าสลาหาดทรายยาวรีมาดูสิพี่มิ่งเมืองมหาลัยชวางเมืองคนดีผลไม้มากมีบารมีพอท่านคลายปะพนังรังนกลือชื่อ รำลือขนมลา โอชาไข่ปลากระบอกโอชาไข่ปลากระบอกอำเภอส่งออกกุ้งกุลา ทุ่งใหญ่เพลินไพรนางนอนจุฬาภรณ์พัฒนาหัวไซเมืองนากุ้งตลาดน้ำรุงไปทั่วทิศา เชิญชวนมาเที่ยวดูก่อนทุกอำเภอนครเขาพัฒนา พรหมคีรีเมืองพ้นไม้ดอก น้ำตกสะอาดตาพี่ปูนเจ้าฟ้าปราณีชูยกคนดีพระพรหมนินทา ช้างกลางตำนานเมืองคลองช้างกลางตำนานเมืองคลองพอท่านคลายพี่น้องไหว้กราบบูชา อำเภอเฉลิมพระเกียรติตำนานเยาวเหยียดโรงเรียนส้มเด็จยาทุ่งสงสถานีชุมทางไม่เคยอ้างว้างแขกไปใครมาจุฬาภรณ์สามวังลือเลืองนามว่าเมืองเจ้าฟ้าเชียนใหญ่เมืองใหญ่ลุ่มน้ำเกษตรงามก้าวไปข้างหน้า ลันสกาเมืองมังคุดหวานลันสกาเมืองมังคุดหวานเป็นหมู่บ้านพัฒนา นพิต น้ำตกกรุงชิงตบประสานสวยยิ่งเด่นจริงคลองการำพิบูลเมืองแม่เศรษฐีผลไม้พันเดียต่างๆนานาพระพรหมพายกประดิษฐ์ พระพรหมพายกประดิษฐ์พ้นผลิตจากสานานา บางคันเขานางนอนมีตำนานมาก่อนทำเพงามตานาบอนน้ำตกคลองจังยางพาราเขาดังมานานระสา สุดท้ายไปอำเภอธรรม อำเภอธรรมพันนรา ขึ้นทำเป็นประเพณีขึ้นทำเป็นประเพณีจัดงานทุกปีสนุกพี่จ๋า มาตาเที่ยวคอนมาพักแรมร้อนมาเทิดพีมา นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชเมืองนักปราชญ์พระธาตุงามตา